อาคารสถานีหลังใหม่ครับ โปรดทราบ ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้โดยสารเดินทางกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 ขบวนที่ 83 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีตรังเที่ยวกำหนดเวลา 20 นาฬิกา 9 นาที ในวันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้จะนำขบวนเข้าจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาทางที่ 1 ชานชาลาทางที่ 1 ฝั่งอาคารสถานีหลังใหม่ ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้โดยสารเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของสัมภาระของท่าน เดินผ่านทางข้ามชั่วคราวข้ามมารอการโดยสาร
เนี่ยครับข้อดีของทางคู่อีกอย่างนะครับ รถไฟสามารถวิ่งแซงกันได้ เนื่องจากขบวน351นะครับ วิ่งช้ามาก ก็จะให้ขบวน 83 แซงนะครับ โดยเดินร่วมทางล่องแทนนะครับ ปกติจะต้องวิ่งชานชาลา 2 นะครับ ฝั่งตรงข้ามสถานี แต่วันนี้พนักงานควบคุมการเดินรถนะครับ สั่งการให้ขบวน 83 เข้าชาน 1 แทนนะครับ เพื่อแซง351